มาดูใบงานในหน่วย กลางวันกลางคืนกันเลยนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของพี่ๆที่มีอายุ 3 ปีกันก่อนเลยนะคะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ ใบงานของวันที่ 1 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพดวงอาทิตย์ และเขียนซันตามเส้นประให้สวยงามนะคะ ค่อยๆลากนะคะเด็กๆ ต่อไปใบงานของวันที่ 2 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพดวงจันทร์ และเขียนตามเส้นประมูนดวงจันทร์ให้สวยงามค่ะ ใบงานของวันที่ 3 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพ ดาวที่มีเลข 6 ด้วยสีเหลืองนะคะ สังเกตกันดีๆนะคะเด็กๆ ระบายดาวที่มีเลข 6 ด้วยสีเหลืองค่ะ ใบงานวันที่ 4 พฤศจิกายน ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลากลางวัน และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ มาดูค่ะ ภาพแรก ดวงอาทิตย์ค่ะ ภาพที่ 2 ดวงจันทร์ ภาพที่ 3 เด็กกำลังนอนหลับอยู่ค่ะ ภาพที่ 4 เด็กกำลังเล่นฟุตบอล ภาพที่ 5 เด็กกำลังเรียนหนังสือ เด็กๆดูให้ดีนะคะ ว่าภาพไหนเป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนกลางวัน ให้กากบาททับเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปใบงานของวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน และระบายสีให้สวยงามค่ะ มาดูภาพที่ 1 กันเลยนะคะ ภาพดวงจันทร์ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพดวงอาทิตย์ ภาพที่ 3 ภาพเด็กนอนหลับ ภาพที่ 4 เด็กกำลังเดินไปโรงเรียนเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ ภาพไหนที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน ให้กากบาททับได้เลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆ มาดูใบงานของห้องน้องกันนะคะ อายุต่ำกว่า 3 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ มาดูใบงานแรกกันเลยค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพ ดวงอาทิตย์และเขียนภาษาอังกฤษซันตามเส้นปะค่ะ ค่อยๆเขียนนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของวันที่ 2 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพดวงจันทร์และเขียนเส้นประภาษาอังกฤษมูน ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของวันที่ 3 พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพดวงอาทิตย์ เลข 5 ด้วยสีแดงค่ะ เด็กๆสังเกตเลข 5 ดีนะคะ แล้วก็ระบายดวงอาทิตย์เป็นสีแดงค่ะ มาดูใบงานของวันที่ 4 พฤศจิกายน ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลากลางวัน และระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาพแรก ดวงอะไรคะ ดวงอาทิตย์ ภาพที่ 2 เด็กกำลังเดินไปไหนคะ เที่ยวใช่ไหมคะ ภาพสุดท้าย ตากผ้าค่ะ ภาพไหนที่เกิดขึ้นตอนกลางวันก็กากบาทเลยค่ะเด็กๆ มาดูใบงานให้เด็กนักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ภาพแรก ดวงจันทร์ ภาพที่ 2 เด็กผู้ชายกำลังนอนหลับอยู่ ภาพที่ 3 ตัวอะไรคะ นกฮูกค่ะ ภาพที่ 4 เด็กผู้ชายกำลังเดินอยู่ใช่ไหมคะ ภาพไหนที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน ก็กากบาททับเลยนะคะ